มาเดี๋ยวก่อนก่อนจะทำขอถ่ายรูปผมขอเป็นถ่ายรูปเป็นที่ระลึกหน่อยนะเลยนี่
อ่า
อ่ะ
อ่า
นี่พี่น้องวันนี้
จัดไปนะ
จัดหนักจัดเต็มครับฉลองมีดลาบอันใหม่
อื
โอ้
มถอยหลังว่าท่านได้ใส่น้ำหนักมากมายเลย
โหเนื้อสัน นะยายท่านจะกินยังไงทีนี้
กินบางๆนะนะ
อ่าท่านกินกัน
ฮะ
บางๆนะนะบางนะ
โอ้ยาย นี่ครับ
บางนะ
ป้าโถสุดใจทัน
บางๆนะ
เอาบางๆนะ
ไงยายยังไง
ว้าโต นี่นะ
สุดยอดกันนั่นเลย
ลาก ลากผสมกันนะครับ
ครับ เลือดแท้ครับเดี๋ยวโชว์ให้ดูครับพี่น้องดูครับ เออ ผมขม
บ่แม่นโอลงควายนอนเนาะโรงเรียนนี่
อื ม
นี่อะมองนี่แม่ เย็นดีอยู่เว้ยสุดยอด
สุดยอดบรรยากาศดีเนาะ เอาสวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวสวัสดีครับนาเล่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องอ้อยสวัสดีครับยายท่าน
จ้าสวัสดีจ้า
แล้วแล้วก็มาถึงมื้อนี้
แล้วแล้วก็มาถึงวันที่เรารอคอยนะเล่
โรงเรียนว่างานใหญ่งานใหญ่เนี่ย
อ่า งานใหญ่ครับงานใหญ่วันนี้
แต่ว่าท่านเห็นว่าไอ้หยังใหญ่เนี่ยเหรอโรงเรียน
นี่ ครับ มีได้รับของฝากนะเล่
อ่า
ได้รับของฝาก เป็นมีดทำลาบ นั่นเลยต้องเปิดโชว์หน่อย
โรงเรียนเฉลยมาแล้วแต่ว่านั่นเรียกกับซุ่มเมืองเรา
นี่ ครับ ทุกไง
ว่าอยากเอามานั่นแล้วโรงเรียนอยากเอาไว้อยู่ไอ้ตู้กระจกไหม
เสียดายของเนี่ย <laughs> เสียดายของ
ครับ
ว่าเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาบอกก็ เขาบอกเหมาะสำหรับพ่อค้าเขียงหมูนักสะสมผู้ต้องการเสริมดวงฮวงจุ้ยวันนั้นเลย
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
อืม
คือเบื้องแล้วป้าตัวโรงเรียนเฮาสิเอามาไอ้เฮ็ดกับเนื้อกับเนี่ยเนี่ยตีดอก
จังว่า
ครับ
เอาเอาต้องเอามาลองมึงก่อนตัวเฮาก็
นี่ไหม
อ่า
จังว่าจังสิเอาไปเสริมดวงเฮาที่หลังอืม
ครับ อ่า เขาบอกเป็น เหล็กนวัตกรรมทางการแพทย์จากเยอรมันนะนั่นเลย
แทนแทนแท
อื
ว้าย
อ่า เหล็กไม่เป็นสนิม
ม
นี่เอานั่นเลยยกมาโชว์เลยนี่
พูดนะ
อืม
พี่น้อง
แลน
ว้าตัว
เฮาต้องเอามา
ฮ่าตัวสั่น
เฮาต้อง
นี่
โยงๆเลยโรงเรียน
มาจัดของใหญ่ซะก่อน
แล้วเลยยิบแบบว่ากล้ายิบเลย
เปิดมีด
นี่นั่นเลยเขามีถุงซองหนังให้เรียบร้อยนะครับ
ว้าเดี๋ยวหน่อยนี่
อืม ยังดีเลย
ครับ
อ่ะ
สวย
ลึกลัก
นี่ ทำจาก
หาเบิ่งกันเด้อ
ทองแดงแท้
อ่าตัวพี่
นะครับ อืม
พูดน่ะ
น้องคนน่ะ
เอ้ยเนาะ
คุณนั่นเลย
คนน่ะโอ
เอ
ป้าดของใหญ่
้ยเห็นหอด้เงาเจ้าของ
ยสุดยอดวะ
นั่นเลยโชว์หน่อยโชว์ด้านข้างหน่อยป้าโชว์
อื ม
โชว์แบบเต็มๆเลยนั่นเลยเนี่ยเออนี่ครับ
ยานเนาะตะ
นี่ครับ
เดี๋ยว
คมเนาะ
นี่
งาม
ตำควบอะไรครับนี่
อ่าของ เอฟซี
อืม
นะครับ
นี่ครับ
ใครอยากได้เขามีจำหน่ายนะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์แปะเพจให้ดูนะครับนี่ตัวนี้เลย เป็นมันเป็นรุ่นทาคุมิรุ่นนี้นี่ออกแบบโดยช่างตีมีดชาวจีนนะเลย
คนน่ะ
ผสมผสานระหว่างจีนตะวันจีนทางเหนืออ่าพร้อมกับนำสัตว์ที่อยู่ในเทพนิยายมามาใส่ด้วยเห็นไหม
อ๋อนี่มังกร
แล้วทำจากทองแดงแท้เลยนี่
สิงโตหัวมังกร
มังกรเลยครับเนี่ย สวยมาก
นี่หัวมังกร
คมไม่คมไม่รู้เดี๋ยวต้องรอดูเหล็กไม่เป็นสนิมอ่าเหล็กนี้ทำจากนวัตกรรมจากเยอรมัน
ขนาดได้ทั้งทาง
จากจากทางการแพทย์จากเยอรมันนะเลย แบบนี้นั้นคมไม่เป็นสนิมอ่าแล้วเลยลองลองดูคมไม่คม
กดนวดได้นังเด่น
กรีดดูเลย กรีดกระดาษดูเลย อืม
โอเคมันไป
เออ
ว่า
<laughs> มีดใหม่มีดใหม่เออ
โอ้
เออ
ยนั่งเรียกว่าโหเทคนิคสิดอก
เออ
อืม
อืม อืม
โอ้ยกรีดได้ครับ
โอ้ยเหมือนไปกินจุในเมืองจีนเลยวันนี้ยกจุไปเมืองจีนเลย
<laughs> อ้าวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาน้อยถึง
เอาสิเลย
อ่ะ
น้อยถึงได้เวลาได้โชว์แล้วครับน้อยเราเอามาโชว์ดูหน่อยว่า
ครับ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 พี่น้อง
ของใหญ่ก็ต้องจัดใหญ่เนาะ
อืม
ครับ
ลุงเด่นมื้อนี้
โอ
ใคร้สั่งได้มีขายใน Shopee
อ๋อ Shopee
อ่าแล้วก็เป็นเพจของคนเหนือครับอยู่เชียงใหม่นี่เองนะครับ
อืม
สุดยอดสวยงามน้องอ้อยลองถือ
ของใหญ่
เอาไว้
ให้โชว์หน่อย
จัดใหญ่
ในนี้ต้องเล่นดีๆ
งามงามงาม
โอ้นี่
จ้ะ
ถ้าเราไปตั้งโชว์น้อยน้อยให้ดูทางแบนๆหน่อยนี่
มีสลักด้วยเนาะ
อ่า
เขียงหมูเอยหรือร้านไหนต้องการแบบ
ทาคุมิ
อืม
จาก
ทาคุมิ
เอาไปนั่นเนาะเอา
เอ
คม
ไป
อเฮ็ดได้
ขนาด
ไปเสริมดวงเนาะ
สารสารสารพัด
ครับ
เอาไปเสริมดวงล้านเนาะ
ประโยชน์
ครับ
มันบอกว่าสะสมนั่น
อืม
แต่ว่า
เลยก็อยากบ่อยากบ่อยากเอาไว้ไว้ในตู้กระจกในโรงเรียนนี่
ครับ
แต่ว่าขออันขอจัดใหญ่มือนี่ก่อนบัดนี้จังให้ลุงเด่นเอาไป
มีดลาบมีดลาบ
เอาไปโชว์ดิ
อัน เอาไปไว้ในกระจก
เออ
อื
เป็นที่ระลึก
ครับ
เนาะ
ม
อ้าวครับถึงเวลาแล้วครับนาเล่โชว์เลยน้องอ้อย
นี่
เอาไว้เป็นที่
ป้า
กับนาเล่
ระลึกเนี่ย
ดโถพี่น้องเอ้ย
นี่นี่อันนี้ของของนี่ครับวันนี้จัดหนักที่สุดในรอบครึ่งปีมั้งผมว่า
โอ้โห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 
ปะโทปะโทปะโท
โอ้โห
เนื้อ
โอ้โห
ปะโทพญานาค
โอ้
โอ้โห
ว่ามันอัน
โอ้โห
จระเข้
จระเข้สิ้นนั่น
โอ
ปอเอาน้อย้นักยิน้องอ้อยกับยายทาน
เหมือนเหมือน
อ้าโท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 
ช่วยถือหน่อย ปาโถนี่ครับ
ปะโท
หันอีกด้านหนึ่งหันหันหน้านี้เออเนื้อเออเนื้อสันในครับดู
เอ๊ะ
ป้าดโถ
ว่ามัน ทักก็กี่แขบ
ทั้งดุนเลยนี่ทั้งแผงเลยเด้อนี่
เออ เดี๋ยวนะเดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับพี่น้องดู
เออตัว
เอ อนี่ครับเนื้อสันในสดๆนะเพิ่งเชือดเมื่อเช้านี่ครับ ปาโทษน้องอ้อย
เหมือนไอ้หลามเลย <laughs> ไอ้หลามมา
เออ เออ
บ่แม่นโชว์พญานาคเด้อพี่
เอง
เออ
น้อง
นี่
อือหือ
จัดใหญ่ตามมีดอีหลีตัวนี้
จัดใหญ่ตามมีดครับ
เออ
คือมีดลาบต้องจัดลาบครับ
จ้ะ
นี่นะเล่นี่ตับใสๆเลยนะเล่นี่ยังใหญ่ๆ
จัดใหญ่ตามมีดอี
นี่
พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
แท้กัน
นี่ครับ อืม
ผู้ใดสิส่งอันของใหญ่มาอีกก็ส่งมาเด้อเดี๋ยวลุงเด่นสิเอาล่มสร้างเด้อบัดรุ่น
โอ้โหน้องเนาะพี่น้อง อืม
จัดหนักจัดเต็มวันนี้ หือ น้องอ้อยนุ่มมากผมก็จุดเตาเลยนะครับใครอยากกินสุกก็ย่างได้
พิเศษพิเศษมากเลย
คุณ คันเทนา คันเทครับ
อันนี้ของเฮาย้ำออกมา
เฮ้ย
นั่นยายทานเอาปลาแดกหนีแล้วครับ
เนื้อแล้วน้ำลายไหล
เออเอาไว้
หอมห่วยห่วยเลย
เออ เออ
เฮ้ยหอมหอมขี้งัว
คัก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 
ไปฝนก็จะมาพี่น้องมือตึกถือนะครับเดี๋ยวจัดกันยาวๆวันนี้นะได้ชิมแน่นอนครับ
ว่ะ
เอาเฮ็ดแบบ
สำหรับ มีดลาบ
เฮ็ดตะแก้วผู้ใดอยากส่วนใดเอามีดเสียน
อ๋อ
เอ
ก็ดีสิ
อเอาอย่างนั้นเลยยายดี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 
เนาะ แบบนั้นเนาะ
เอาแบบบุฟเฟ่เลยดิ
บุฟเฟ่เลย
บุฟเฟ่
อ้าวแล้วแต่ถนัดแล้วแต่ถนัด
แม่เพราะผู้ใดจัด เพราะว่าลาบก้อยเฮาก็ทุกวันเฮาก็เฮ็ด
ครับ
เออ
อ่า
แล้วเนาะ
มันก็ต้องมีส่วนหนึ่งที่กินกับ
อ่าอ่า
เออจ้ะ
เขาวนำ
เออ
อ่า
แต่ว่าที่แน่ก็บุฟเฟ่
แล้วผู้ใดนั่นก็คือลาบ
โอ้ยเนาะ
เธอบัดเธอบัดเธอ
อ่ะพอแล้ว
ยาวๆนี้เลยสุดยอดพี่น้อง
เออ ผู้ใดอยากส่วนใดก็
จัด
อืดน้ำลาย
ซอย
เลยนะยายเนาะ
อืดน้ำลายหลายแล้วหลายรอบแล้วโรงเรียน
เข้าไป เอามา
ไปไปไปจัดกันเลยครับมาเดี๋ยว
ก่อนฝนจะมา
ก่อนก่อนจะทำขอถ่ายรูปผมขอเป็นถ่ายรูปเป็นที่ระลึกหน่อยนะเลยนี่
อ่า
อ่ะ
อ่า
นี่พี่น้องวันนี้
จัดไปนะ
จัดหนักจัดเต็มครับฉลองมีดลาบอันใหม่
จ้ะ
มีดประจำครัวลุงเด่นคุณ
ประจำครัว
พาโชสุดยอดว่าแล้วก็จัดเลยเนาะก่อนฝนจะมาครับพี่น้องมาเลยจัดเลย
ยาวกี่คนเลย
อ่า
อ้าวนั่นเล่ทำน้ำจิ้มเลย
อืมน้องอ้อย น้องอ้อยเอ้ยน้องอ้อย
เฉือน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 
หวาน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  แค่เห็นนี่ก็หวานแล้ว
อ้าวเปิดมีดแล้วลุงเด่น
เปิดเลยเปิดเลย
อืม
อันนี้โอ้หัวมังกร มีดหัวมังกรนั่นนั่นนั่น
มีดทาคุมิ พา มีดเป็นมีดประจำตระกูลได้เนี่ย สวยมาก
โอ้
ด้ามทำจากไม้
ยระวังนะเสือลงมาเนี่ยจับแน่ๆนะ
ไม่มีดด้ามจะทำจากไม้พยุงในในที่เขาบอก
ไม่ก็ไม่มงคล
ไม้มงคลนะครับ
จ้ะ
เออ
แล้วนี่เป็นทองเหลืองแท้ เอาเอาสักทีไหม
เอาเอาท่าน เอาเลย
โอ้
ว่ามีแนวจิ้มเลยติลุงเด่น
ใสเอ้า
อืมอ้าวทำน้ำจิ้มเลย
เอาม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 า
เดี๋ยวลามลามไปนอนครับมันนี่ฉลองมีดไม้พี่น้องฉลองมีดไม้
มันต้องได้ยินเสียงปัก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 มาอืมอ่ะ
เออ
อ่า
สุดยอด มีดประจำตระกูลลุงเด่นนี่
อ่ะ
อ่ะยก
พาพี่น้อง
เขียงนี่
ด้วยกันหัน
ฝนมาครับฝน
ฝนมาโอ้
มืดเลยนะเลย
อ๋อ
ฝนมารอบทิศทางเลย
อ่ะ
เอาง่าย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 พอดีก็
ล้อมวงเลยติ
ย่างย่างไงครับย่างย่างมา
นั่นเลยเนี่ย
คนละขาดึงเข้าในนี่เลย
ค่ะ
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะเอาห้อยบนหลังคามากินเลยครับเดี๋ยวปาดกินอย่างนี้เลยไม่ต้องใช้เขียงวันนี้
ได้ได้ ได้อรรถรสอีกอย่างหนึ่งมาเออมาแห่มา
ไปไปไปยกยกยก
แฮ่
ว่าน่ะเฮ้
ตัว
แห่บังไฟตัวนี้
เฮ้
แฮ่
แห่ซีนโชว์เลย
แฮ่สิ้นก่อนไง
เอาเด้อ
กัน
เอาเด้อ
เออ
อ่ะ
สิ้นกันไง
อ่า
เอ้ย
อืม
อ้าวโอเค
เออนี่
เออสุดยอดครับสุดยอด
มา
นี่ก็ได้มองไม่อยู่ดอก
ฟ้าทุกพี่น้องมาแล้วครับ
โอ้เฮ็ด
มาแบบมืดตึกตื้อแบบใหญ่มาแบบสี่ทิศทางเลยครับฝนวันนี้เห็นไหมโอ้ มากครับตกแต่ว่าตกไม่นานแต่ตกแป๊บเดียวตอนนี้ฟ้าเปิดสว่างนะครับมาจัดเมนูกันต่อเลยครับ ไหนนั่นเลย
ฮะ
ข้าวเดียวนะฝน
เนาะพักเบรกคือดีได้ได้โอกาสพักเบรกคือกันโรงเรียน
พักเบรกพอดี
ได้จังหวะของเรื่องนี้มีได้
พักเบรก
กินน้ำกินท่าจังน้อยนึง
จ้าจ้าจ้าไปไปลุยกันต่อครับ
<laughs> แซ่บ เอาเอาเอาสเต็ก medium medium จักคอนจักดุน
ได้ได้จัดเลยนั่นเลย
อื มเอาเอาเอาแบบ medium medium
เอาเอา เอา
โอ้นี่หั่นไปรอเรียบร้อยแล้วนะเนี่ย
เดี๋ยวยายท่านจัดให้เนาะ
เนี่ย
จัด
นี่นั่นเลยทดสอบความคมหน่อย
เอาเนี่ย จึ๊กแค่ว่างเลยโรงเรียนนี่
อ่า
ควรนะเอาไป
อ่ะ
โอ้
เอา
ช่วยร่วมด้วยช่วยกัน
แค่ถอยหลัง
ครับ
ร่วมด้วยช่วยกัน
อื
โอ
มถอยหลัง้บ่ท่านได้ใส่น้ำหนักมากมายโรงเรียน
นี่เนื้อสันครับ เนื้อสันครับเนื้อสัน
ยังไม่ได้ใส่น้ำหนักมากมายเลย
ครับ
เพีย
เดี๋ยวเราก็จะปาดกินคานคานี้เลยนะเลยเนาะเดี๋ยวผมขอน้อยทานเลยครับน้ำจิ้มผมจะจิ้มแล้วครับ
โอ้โหเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนี้นี่ก็เดี๋ยวเย็บยางกันโรงเรียนนี่
ครับ
เอาแบบนี้เลย
อืมดีวัวเป็นเป็นอันๆเลยครับ
อืมเปิดมีด
ได้ละอันของดีๆของดี
อืม
ดีตัวนี้
ๆของดีๆ
นี่เลยนี่เอาแบบมีเดียมมีเดียมไอ้แบบอุ้มนั่นเลย
นี่เนื้อสันเลยนะเลยเนาะส่วนส่วนเนื้อสันเนี่ยครับมันจะนุ่ม
เนื้อสันสัน
นี่ของดี
โอ้นี่ดีแท้
เฮ็ดหยังกับมีแต่แนวดีๆพุ่นนี่บรรยากาศก็ดี
แต่ต้องมาสายดีแล้วเด้อ
มันโง่แห้งดีเมื่อนี่
เออโง่เฮงก็ดี
เออพอได้มีดดีลงเนี่ย
โอ้มีดดีหัวหัว
เสร็จแล้วยังครับ
เออ
แห้ง
ชิมมานะ
เสริมโง่แห้ง
ดี จ้ะ
ชิมก่อนเลยนะ
อ่า
คนกินก็เลยดี
ยัง เดี๋ยวก้นกินกันเลยดี
เออ
คนกินก็เลยดี
บายบายบาย
อืม
โอ้ยเหนียวตุยๆเนาะ
จัดมาตั้งนั่นเชีย
ยังยังอีก
ตับตับหวาน
ยังของดีคือกันล่ะ
ของนัว นั่งของดี
เอาแล้ว
โอ้ยยายไปใส่ยังไม่เนาะบัดนี้เนาะ
เอาเดี๋ยวใส่ให้ก็ได้มากันย่านบ่เนี่ย
ยังของดี
อืม
เอ
อืม
เอ้
้
ย
ย
พอนะ
หันหลังให้อยู่นี่นะมีเทคนิคเทคนิค
อื
เอ
อ่าเจอ
ม
อ
เอ้ยใส่หน่อยๆก็แซ่บดอก
อืม
อืมของมันดี
มาจิ้มแล้วนะขอประเดิมเลยนะ
ของมันดี
ไม่ยังไม่ต้องใส่ผักก็ได้ของเด่น
อ
ผมรู้สึกผมหิวมากครับ
ื
นะ
ม
อ่าตัวขนาด
บ่ายสองกว่าครับนี่
เป็นน้ำมาแล้วเนอะ
อืม
อันนี้ท่านใส่หยังไป
อืมตับขาน้ำปลา
ไม่ใส่ ยังไม่ได้ใส่
มันท่านใส่เนาะ
อืม
เออนี่
<laughs> ยังไม่ได้ใส่น้ำปลา
แบบผมนี่ฮะ
นั่นน่ะ
จวด
เออ
ยังมากมากคน
อืม
อื
ร่วมด้วยช่วยกัน
ม
อืม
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 โอเค
เอาเขียงมาโรงเรียนแบบลูกเต๋าหรือเปล่า
น้อย
โรงเรียนปกติ
ใส่ต้นหอมนะนาเล่นี่หั่นมาแบบนี้เลยครับ
มานี่เลย
อ่านั่นเลยเอาอ่ะ
ทำเป็นสเต็กได้นะครับ
อืม
อ่ะอ่ะเอาหาหอมเนี่ย
เคยไปกินร้านกาแฟกับพี่เคนน่ะที่เขาเขาขายเนื้อสันในนี่แหละครับวัวบ้านนะเลยเขาขายจานสองร้อยห้าสิบกว่านะ
อืม
เนื้อสันในจานละประมาณ
เป็นเป็นสเต็กนะครับ
อ๋อ
อ๋อ
สเต็กเนื้อเนื้อสันอ่ะ แต่เขาเป็นเชฟเขาทำอร่อย
โอ้บ่ได้ลงแห้งเลย
ถ้าถ้าหมดนี่เขาก็น่าจะขายได้สี่ห้าพันนะผมว่า
โอ้ขมขนาดเลย
บ่ได้ลงมือบ่ได้นี่เลยแค่ยก
คงตายบ่เอาเลี้ยงอยู่แท้
ผมตายว่าเอาเลี้ยงดิ นะเอาเริ่มเริ่มเริ่มถาต้น
น้อยจิ้มเลยน้อย
อ
หอมื
ม
ไม่รอละ
โอ้ขมขม
มา
อืม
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 ผมคักคมแน่
ของดีแท้แท้นี่
ขมดีแท้เนาะ
ดีแท้แท้
ดีเป็นพวงเลยอ่ะน้อยเอาโชว์เอาตับตับโชว์หน่อยน้อย ใช้มือเลยก็ได้อะไรก็ได้แล้วแต่ถนัด
อืมนี่บ่ โชว์
เอา
<laughs>
อ่
หั่นเลย
ไม่กินโชว์อ่ะเนาะ
าเดี๋ยวจานให้เดี๋ยวจานให้เลยจานให้อ่ะเอามาเนี่ย
หั่นเลยหั่นเลย ครับ
โอ้ปลายตับ เนียนเนียนเลยพี่น้อง
มา
เป็นยังไงนะเลยความรู้สึกของการใช้มีดตัวนี้
เนี่ย
เดี๋ยวเบิ่งก็สุดยอดเลย
เฉือนนิ่ม แล้วก็มัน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 คันมันนี่มันแบบว่าคันว่าเนี่ยเฮาบ่ได้ใส่นั่นอย่างแบบเพียงเฮายกขึ้นแล้วมันคันว่าเอาลงโตนี่เฮาแทบสิบ่ได้ว่าจะเฮาสิได้ไปแค่ประคองให้มันอยู่ในทรงมันซื่อโรงเรียน
ครับ ร้านข้าวขาหมูข้าวหมูแดงพวกนี้ถ้าเอามีดตัวนี้ไปใช้ในครัวนี่ก็
นี่
เดี๋ยวนะโอ้
ลูกค้าก็เห็นก็
ยอดละ มืออาชีพเนาะ
เนี่ย
นี่ครับโอ้
เดี๋ยวก็เนี่ยแล้วเบิ่งเสือในเบิ่งครับนี่
นี่เด้อผักกับ
ปื๊ด อืม
เนื้อสดๆครับ
เบิ่งสิเรียบเนียนมากเลยคันมีดเขาเนี่ยมันสิบ่เป็นปุเป็นฝอย
ครับ กรีดกระดาษยังเข้าครับอย่าไปกรีดมือตัวเองนะกันนั่นเอง
อืม
<laughs> เอาน้อยจัดเลยครับ
แล้วกันมันน่ะมันสิดูด มันสิดูด ดูดเข้าไปนั่นใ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 นตัวของมันเลยครับครับ
อืม นะยายชันจะกินยังไงทีนี้
ยายท่านที่กินบางๆนะนะ
เอาอย่าท่านเปิดกัน
ฮะ
บางๆนะนะบางนะ
โอ้ยาย นี่ครับ
บางนะ
ป้าโถสูตรยายทัน
บางๆนะ
เอาบางๆนะ
ไหนนี่ยายยังไง
ยายสิลองมีด
โอ้ยอย่างนี้เลยนะ
เอาจังซี่นะ
คือเป็นบุฟเฟ่ต์ครับใครจะกินก็ปาดกินเองเลย
อืม
อันนี้มันคือเนื้อสันที่เห็นวันนี้คือถ้าไปร้านนี่เขาก็จะเขาก็จะเอาออกให้แต่เราสั่งไว้ว่าไม่ต้องเอาออก
น้องอ้อย
อื
โอ้น้องไม่กินอะไร
อืม
ม
อย่างนั้นนะยาย
เล็กๆไม่
เอ้ยยายท่านอุตส่าห์ปาดให้
เดี๋ยวขอเทสน้ำจิ้มก่อนได้อนี่
เออขอมือด้วย
ครับ
ขอเทสน้ำจิ้มก่อนนี่
อ๋อ
อืม
โอ้นี่เข่าแท้เลย เพื่อท่าน
อืม โอ้
อืม
อากาศสดชื่นมากครับเหมาะกับการกินเนื้อมากวันนี้ นี่ยายแป๊บนึงนะ
จางเกลือหรือเปล่า
ยังอยู่
ใส่มือเลยเนาะ
อืมเออน้ำเกลือนี่
ใส่ที่
อืม
ตัวเองถนัดเลย
อืม
ฮะ
น้ำจิ้มสุดยอด
เดี๋ยวน้ำจิ้มตัวนี้หน่อย
ขม ขมแซ่บ
คมดีนะ
อืม
ขมดีนะ
ดี
ขมแซ่บจ้ะ
ดีแท้ๆเป็นถุงๆเลยนะยายให้น้องอ้อยแล้ว
ยาย ยายมาเอาเอาน้องอ้อยมาสั่นยายมามา
คนคนหน้าตาสวยๆอย่างนี้นะครับดูครับพี่น้อง
ตี ฟาดหน้าฟาดหลัง อืมขอสอนหน่อยกันด้วยจากบาท
อืม อันนี้ถือว่าเก็บเงียบไหมนะเลยอย่างนี้เขาเรียกเขาเรียกว่าเก็บเงียบไหมเนี่ย
โอ้ยมีด
อืมเก็บเงียบ
บุฟเฟ่เงียบๆแบบว่า
ข้างบ้านไม่มีใครรู้เลยว่าเรากินกันอยู่เนี่ยไม่มีกุ๊กกุ๊กกักกักเลย เป็นไงน้องอ้อย
มันบดจังใดเลยนี่
อืม
มันคือว่า
นุ่ม
ของยายทัน
มันบ่เขาบดจังใดนี่
หมุนเอา
มาลายันเลยนี่
อืม
อ๋อ
โอ้ยยายท่านกับครั้งแรกได้นี่คันบ่แม่นมีดดีอย่างของดีมากนี่
อืม
บ่เห็นได้ท่านได้กินแบบนี้เด้นี่
โอ้โหโอ้แสงมาแล้วครับพี่น้องสวยมากเลย
อ่ะน้องเด่น
ครับ
เอาบัก
ย่างกันนะเลยสเต็ก
เผ็ดขนาด
ย่างมีเดียมมีเนี่ยสเต็กมันนี่
ครับ อืม
เราเอามาเฉือนเอามีดมาเฉือนแต่
ครับ
เฉือนแต่ดิบไรเลยเฉือนสเต็กน้อยนะ
อืมนี่นะเลยก็จะย่างสเต็กครับมันอาจจะชื้นๆนิดนึงนะเลยฝามันหาย
อืม
เกลือหิมาลายันเรา ครับ
พี่ปอกแน่เบิร์ดหรอปะ
สเต็กเนื้อครับสเต็กเนื้อสันเนื้อสันในครับจิ้มกับขี้แจ่วเพี้ย
สันนอกสันนอก
เออสันนอกจิ้มกับแจ่วเพี้ยครับ
อืม
พี่น้องดู เดี๋ยวขอชิมนะเลยคำหนึ่งเดี๋ยวแต่ว่าไหนๆก็เป็นมีดลาบครับต้องให้นะเลยลองลองลาบดูว่า
อืม
ยายท่านขอ
ต้องอืม
อ่า
ตักน้ำใส่นี่แน่เด้อ
อืมเนื้อสันนี่
เนียนอยู่แล้ว
กรอบ เนียนนุ่มนะเลยเนาะ
อืม
อืม
เดี๋ยวเราเอาเฮ็ดเนี่ยสเต็ก
ครับ
อืม
โอ้วันนี้นะเลยกินสเต็กครับวันนี้
นี่เอาแบบมีเดียมก่อน
พริกอยู่บนนี่ลีตัวนี้
ฟ้าตัว เดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อน
อ่ะเดี๋ยวไปย่างให้ เดี๋ยวนะเลยลองลาบดู
อ่าไปเรื่อยๆไปเลย เดี๋ยว
อืมหวาน ไม่ได้กับห่อก็ไม่ได้นะผักก็แย่ครับเนี่ย
เอามาดิเนี่ยนะก็เรียกเนี่ยว่าเทสน้ำจิ้มมาซื้อได้ถ้าได้เป็นทางการเนี่ยเนี่ย
อืมสารนั้นแนวสารนั้นแน่ เอาครับเลือกกันเลยเอาไหน อืม อืมเอาผักอีเลิศเนี่ย
ว้า สับปูสับปู
อืม เนื้อหวาน
ทางคุณว่าเผ็ดอยู่
หวานมาก ทางนู้นเขาเผ็ดกันอยู่ครับเนี่ย
อย่านั่นนะผู้ใดเทบักพริก
ตับหวานหวาน
ใส่หน่อยใส่หลายก็สิเผ็ดคือเก่าตัวหมักเผ็ดเนาะ
อืม
บักเผ็ดบักเผ็ด
เดี๋ยว โอ้สามพันเหลือบท่านนี่นี่อยู่ สามสิบเก็บพี่น้อง เนี่ย เบิ่งขึ้นเลย
สะใจมาก หวาน
เนี่ย
อร่อย
อืม
อากาศอากาศก็ได้เลยนะวันนี้นะ
มาแล้วแดดมาแล้ว
อ่ะ
มีดก็ได้ของดีเนื้อก็ได้เนื้อดี
จ้ะมีแต่แนวดีๆ
มีแต่ของดีดี
จ้ะ
ดีก็ดีแท้
แล้วก็ เลิกย่ามย่ามดีครับชุ่มช่ำด้วยบรรยากาศ
ดีก็ดีแท้จ้ะ
ทั้ง
อากาศดีทุกอย่างของดีหมดมื้อนี้
ฝนทั้ง
คนกินก็ดี อากาศมันดี
อืม ฟ้าหลังฝนครับพี่น้องกินอ่า ลาบกินก้อยครับแบบบุฟเฟ่ต์นะครับใครอยากกินแบบไหนก็ปาดกินได้เลยวันนี้นาเล่นาเล่ก็จะทำเป็นเมี่ยงครับพี่น้องโอ้โหอร่อยเนื้อใหม่ๆหวานสดดีครับได้ดีแท้ๆมาเลยวันนี้ก็ทดสอบมีดกันไปถือว่าสุดยอดครับเมนูวันนี้เรานะครับ เทสเนื้อย่างหน่อย
อย่าง โมเมนต์ไอ้
ยางนอกรอบ
ยังยังไม่ใช่สเต็กครับอันนี้เป็นเนื้อย่าง อันนี้ย่างรอฝนเมื่อกี้ครับ โอ้ดูนี่
อ่า
จิ้มกับน้ำจิ้มขมนะครับ
กำลังอ่ำๆพอดีโรงเรียนเนี่ย
สำหรับคนสายชอบสุกๆ medium medium หน่อยก็ได้ช่วงที่เขากำลังทำลาบกันครับโรงเรียนก็จะทำสเต็กนี่ครับมีด เฉือนมาแบบเอาหนาๆหน่อยครับทำเป็น medium ครับนี่ย่างเลย สเต็กสองชิ้น ไฟแรงๆไปเลยครับ ให้ข้างในมันเอาสเต็ก สเต็กเนื้อพี่น้องเอาสเต็กมาย่างครับ เนื้อสันในใหม่ๆย่างพอ medium medium นะครับนี่ นาเล่มาเกลือมาระยันให้เรียบร้อยครับอืม พุ่ม โอ้สายเนื้อไม่พลาดเลยครับเมนูนี้
ไอ้ช่วง
อ่ะมาแล้วครับเดี๋ยวจะให้นาเล่ มาโชว์ เทคนิคการลาบนะ
มันโซ่มาเทสมีด
มาเทสมีดว่ามันชึบชึบมันดูดเนื้อขนาดไหน
อืมเนียนทั้งเนาะ
นี่ครับส่วนนี้มีดอย่างนี้นาเล่ถ้าเรามีในร้านข้าวขาหมูร้านเขียงหมูนะครับ
ใช่
โทนาเล่เอานี่ครับ
มันเนื้อเนียน
เนื้อสันเนาะ
เนียนโมเนียนมันก็ขึ้นอยู่กับมีดได้โรงเรียนเฮ็ดให้เนียนนี่ก็ขึ้นอยู่กับความความคมของมีดอีก
ครับ ครับ
อืม
อืม อืม
อันนี้เฮาสิลาบเนาะ
ครับ
ลาบสูตรนี่
อืมเป็นยังไงนะเล
อืม ถือว่าคมมากโรงเรียน
ครับ
เนี่ย
ไม่เป็นสนิมนะครับ
เออ บ่ บ่ต้องไอ้ต้องว่าบกๆนี่มันก็
เป็นมีดประจำครัวโรงเรียนได้นะเรียนเนาะ ทำลาบขายนี่ร้านดูหรูเลยนะเล่นะ
อืม แทบบ่แทบสิบ่กดมือตามในโรงเรียนแค่วางลงไปซื่อๆนี่แค่ยกยกแล้วก็วางยกวางซื่อๆนี่โรงเรียน
ครับ เออ ดูครับ
อืมบ่ได้ใช้แรงบ่ได้ใช้ข้อหยังมากมาย มันก็ดีๆยอมรับว่า
ถ้าร้านลาบใช้มีดอย่างนี้นี่มันดูหรูมากนะนะเลย
การลั่น อืม
ว้าโถ
นี่นะ
สุดยอดกันนะเลย
ลาก ลากผสมกันนะครับ
ครับ เลือดแท้ครับ โอ้
นี่
มีดเนียนๆ
มันมันจะมันจะได้เข้าน้ำเขาเขาเขาเลียดเขานั่นไปเลยใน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 โตเลย
ครับ มีดลาบมังกรพี่น้องมีลาบมังกรกินสดๆกันมาเยอะแล้วนะเลยลองอันนี้ดู
โรงเรียน
อ่า
นี่นะเรียบร้อยนะโรงเรียนถือว่า
นะครับไม่รู้อาจจะมีเดียมเกินหรือเปล่าไม่รู้นะเลยอาจจะสุกเลย
อืมมาสุกสุกนอกแต่ว่าเดี๋ยวพิสูจน์ข้างใน
อ่า เดี๋ยวต้องพิสูจน์พิสูจน์พิสูจน์
นุ่มในนะ
เดี๋ยว
กรอบนอกนุ่มใน
ครับ
อืม
ถ้าถ้ามันสุกเกินไปนี่มันก็ไม่อร่อยแล้วนะมันจะ
อ๋อ
โอ้นี่สุกมันหน่อยนะเลย
จะจะสุกนะ
ถ้าอย่างนั้นแล่แล่กลางเลยนะเลยเดี๋ยวเราย่างใหม่ โอ้นี่ก็ยังมีน้ำอยู่นะเออยายพันธุ์เออสไตล์นี้ได้อยู่
ซ้ำนี่ละ
แบบนี้
อืมเบิ่งมีดมาครับนั่นนี่
ครับ
เจือดเดียวครับ
ครับ
แบบว่าบ่ต้องลงแห้งอย่างมากมาย
นี่
ไม่ต้องกดอะไรเยอะ อืม
ยังไงยายหวานเลยเนาะ
หวาน
โอ้พอได้อยู่อันนี้ก็เก็บจะสุกไปเก็บจะสุกไป
มันค่อนข้างจะเกลือนไม่เนียบไม่นิดนึงแต่ว่าก็
เราคุยกันเพลินไปหน่อยไง เดี๋ยวอีกเดี๋ยวย่างอีกยังเหลือเยอะครับ อันนี้ก็เอาปิ้งแห้งๆก็อร่อย
แต่เนื้อนี่
นี่ครับแต่ว่าเนื้อยังเหลือ
จะมีดนี่โอ้โรงเรียนเฉือน
ครับ
เฉือนจวดเดียวเนี่ย
เข้าเข้าดีนะเลยนะ
เขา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 มากๆเลยแหละ
เนื้อนาเลก็ลาบเรียบร้อยแล้วครับทดสอบมาหมดแล้วพี่น้องใช้ได้เลยมาแล้วครับก็ลุยเลยนะเลยนะ
หลังจากทดลองไอ้มีดแล้วสับข้าวเดียว
ครับ
ระเบิดระเบิดเลยแล้วเลย มาตอนนี้นาเลก็ยิมัก
ลาบ
อ๋อน้องอ้อยน้องอ้อยเขามีมีออเดอร์ด่วนนะครับน้องอ้อยเขากำลังเปิดร้านเบเกอรี่ใหม่มีมีคนสั่งมาลูกคนมารอเต็มร้านเลยน้องอ้อยขอตัวไปแป๊บนึงเดี๋ยวตอนเย็นก็เจอกับลุงเด่นใหม่นะครับเอานั่นเลยจัดเลย
แล้วเข้าจัดถา
ครับ
นั่นนะ
ป้าถูกเหี้ยเก้าพี่น้อง
แต่ว่านั่นเลย
อันนี้สำคัญที่สุดเลยเนี่ยนั่นเลยป้าถูก
เดี๋ยวย่องว่าน้ำเพิง
นี่
โรงเรียนน้ำน้ำเพิงเรียนหา
นี่
ตัวเลยว่าต้องออมมันมีหลาย
ป้าถูก
มขมแต่ว่าบีปลอม
ครับ <laughs> แล้ววันนี้อากาศดีมากเมื่อกี้นี่ฝนตกใหม่แล้วครับสดชื่นครับคือ เหมาะ
ในการไม่ในเลงมากไม่มากมาย
เอาอะไรนั่นเลยใส่เลย
เพราะว่าวัตถุดิบเราเยี่ยมยอดอยู่แล้ว ผงนัว
เนื้อก็สดสด
หนึ่งช้อน
ชา
ชาประมาณนี้
นั่นเลยอย่าแกว่งอย่าแกว่งถ้าแกว่งมันดูกองใหญ่
อ่ะ
พริกป่นข้าวคั่ว
เอาพริกป่นนั่นพริกป่น
เออพริกป่นนั่นเอาตัวนี้อันนี้อันนี้อันนั้นเผ็ดเกิน
อ๋อเมี่ยงบนเผ็ดเกินดิ
โอ้ยเผ็ดพริกอุบลนี่ เมื่อกี้น้ำจิ้มน้องอ้อยแบบกินไปกินมาแบบ นี่เลยอ่ะ โอ้พี่น้องอืม อืม น้ำมาเลยใส่เลย
ข้าวคั่วหอม
พี่น้องเบิ้ง
แซ่บ
ตามด้วยเครื่องในสดครับ
เครื่องในเดี๋ยวลดลาดนาอีกเทียนึง
อ่า นี่มาเลยจัดเลย ไม่ต้องคนไหมละเลงเลยไหม
เกลือเรา
หอมหอม
ลุงเรียน
เกลือ
อืม
มาผมจะช่วยเลยคนนะ
ได้ละ
มาเลยเกลือเอาเกลือมา เกลือเกลือเท่านั้น
เกลือไอ้
นี่แหละเกลือจังจังหวัดน่าน
เกลือจังหวัด
อืมแซ่บด้วยเขา
ครับ ขมขมมันขมดีแล้วก็เนื้อมันสดมาก พลาดพลาดไม่ได้พลาดไม่ได้ครับร้านอลิสแม่มันเนี่ยคือวัตถุดิบเขาดีจริง โทรสั่งแกบอกว่าวันวันศุกร์มาเอานะลุงเด่นวันเสาร์มาเอานะ
อืม
คือ
ตามออเดอร์
แบบใหม่ๆครับของแบบใหม่ๆนะ
อืม
มีดก็ดีเนื้อก็ดี ดีวัวก็ดีแท้ พริกลาบก็หอมๆโอ้
จัดเต็มเลย
มาเลย ขอชิมกันเด้อพี่น้องเด้อ
ของใหม่ๆอันท่านใส่หอมเลยลุงเด่น
เอา เอา
เดี๋ยวขอชิมก่อน
ไข่ซ้อนมีดอ่ะ
นี่ไงอ่านี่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 ลองเด้อยายเด้อ
นี่นี่สั้นพอ
เออ
เพื่อนเมียดนี่
โอ้ต้องโยไว้มันจะเข่า <laughs> มันจะเข่าเขียงครับพวก สับแห้งก็ได้ครับเขียงสีมูลก่อน
เนาะลาบงัวเป็นโตหนึ่งข้าวเดียวเลยเด้นั่นน่ะเนาะชั่วชั่วชั่ว
อืม ลาบอีสานใส่ข้าวคั่วครับ
อ๋อมา
นี่แหละ
วันนี้กินในถ้วยละยายเนาะ
เดี๋ยวนี้กินของจัดย่างใหญ่เลย
ครับ
จ้ะจานใหญ่เลย
จัดนักจัดเต็มพี่น้อง
อืม
สมใจสมใจมีดแล้วก็สมใจเมนูวันนี้ข้าวเหนียวเราเรียกเอามาเอง
น้ำปลาหน่อยน้ำปลาหน่อยน้ำปลาหน่อย
น้ำปลานิดนึงเหรอ
อืม
น้ำปลานิดนึง
มา
ว่าว่ายังไม่เผ็ดมากแต่นั้น
ปกติเราไม่ค่อยใส่น้ำปลากันนะวันนี้เราจะลองใส่ดู
เดี๋ยว
บ่ใส่ปลาแดกของเฮามันคือปลาแดกเนาะ
วันนี้ ไหนๆก็ไหนๆแล้วยายทันบอก ลองใส่ดูครับ
มาต้องล่องใส่มันเป็นใบบาง
ใส่น้ำปลาร้าไม่ใช่ลองใส่ปลาร้า เหมือนพี่สายเชียร์ ดาราตัวประกอบระดับฮอลลีวูดนะแกยังใส่เลยนะ
แต่โซนนี้นาเล่ก็จัดตัวนี้ไปหน่อย
ครับ
โดยข้างๆสีข้าง
อืม คือมีสองฝั่งนะครับเนาะ ลาบงัวใส่ปลาร้า
อ่า อันนี้
มีดคมๆ
ตัวพิเศษ มาดูฝนผักพี่น้องเอ้ยบ้านนี้
ผักเยอะๆอืมเลือดย้อยติ่งๆเลยอ่ะ
มาเด้อเอาแท้ละเด้อบาดนี้พี่น้องเอ้ยมากินลาบงัวใหญ่
อืม
ลาบงัว
อืม
ออเดอร์ใหญ่มื้อนี้
โอ้ ผม ใส่ปลาร้าก็ไม่อยากจะเชื่อนะเข้ากันอยู่นะ
เอากัน
เข้ากัน อืม
ผักหลายๆ
นี่มันกันนะ
นี่ เดือนนี่ก็แซ่บ
อะไรนะยาย
กินแล้วหวาน ยอดอันดอกฟักไผ่
แพงนะเนี่ย
สิบบาทได้แค่นี้แหละ
อืม กินกับป่นปลากินกับลาบงัวได้ยายเนาะ
เข้าแล้ว แต่ว่า มันขอแถมอีกนะ
เอาข้าว มาเรียกเลยอันนี้ผมแล้ว
อืม มันต้อง plus จักหน่อยแล้วมันเหลือ
อืม ครับ แซ่บมากก็ นั่งกินกันไปยาวๆนั่นเลยเนาะก็แต่มันก็สมควรแก่เวลานะครับก็ ใครอยากได้นะเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์นะครับการการติดต่อเนี่ยไว้นี่เลยนะครับใครอยากได้เดี๋ยวก็จะ ให้เพื่อนๆได้เห็นอยู่ใต้ลิงก์นะครับใครสนใจก็ สั่งมาเก็บไว้ได้ร้านอาหารร้านเคียงหมู ร้านข้าวหมูกรอบหรือว่าจะเก็บไว้เป็นแบบคอลเลกชันในบ้านก็ได้นั่นเลย
แมน
นะครับ คมมากก็ใช้ดี เป็นเหล็กทองแดงแท้
แต่ว่า
ไม้พยุงเขาบอก
ดูดีมากโรงเรียน
ครับ
ดูดีมากเลยคันว่าเลขคันได้มาเนี่ยคิดว่าคงสิบ่ได้เอามา
ทำอาหารนะ
<laughs> ทำอาหารแล้ว
แต่แต่จริงๆถ้าร้านหรูๆหน่อยหรือว่าร้านธรรมดาก็เอาไปเอาไปใช้ได้ครับมันก็
เพราะนั้น
บอกราคาไปเลย
ใช่
พันนิด
พระเทนิส
ๆพันนิดๆนี่ครับใครสนใจก็เข้าไปดูได้นะครับก็ วันนี้เขาส่งมาให้เราใช้ฟรีแล้วก็รีวิวให้แบบจัดเต็มเลยครับวันนี้ก็ สมใจอยากอยู่เดี๋ยวอาจจะไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวคือจะใช้ในช่องครัวโรงเรียนไปตลอดอะถ้ามีลาบมี
อืม
มีสับมีแกงมีอะไรเนาะก็ใช้ดี
เดี๋ยวมื้อไหนที่ว่าไม่มีงานใหญ่ๆหรือว่าเป็นเอาแบบว่า
ครับ
หล้มหมูล้มอะไรนี่
เมนูมื้อใดมีมีมีเมนูเป็น
ครับ นั่นนั่นนั่นเอานี่ให้ผมหน่อยมันมีเขามีกล่องอย่างดีนะครับแล้วก็เขาก็มีซองหนังเอาซองหนังครับเอาซองหนังก็ได้
อื
มื้อใดมีเมนูเป็นซี้นก็คือจัดของเพิ่นล่ะ
ม มีตัวเซฟอืม
นี่ เขามีซองหนังให้เรียบร้อยอย่างนี้นะครับใครสนใจก็ทักไปได้นะครับอ่า
นี่ก็จะ
วันนี้โรงเรียนกับยายทันนะเลย
แต่ว่า
กินกันต่อ อะไรเรา
มีดซอยของอ้ายนั่นก็
แต่ว่าอืมความความก็
ครับอันอันนี้อันนี้เป็นมีดซอยแต่อันนี้เป็นมีดมีดลาบมีดสับ
โอเคโอเค มีสับทั้งซอยทั้งเฉือน
ทั้งเฉือนได้คมมากนะครับต้องเอาไปไกลๆหน่อย
อืม เออ
เดี๋ยวกินกันไปกินมาจะจะได้
ครับ
ใส่เลือดคน
แล้วมันเขาเขาอีหลีเขาเขา
ครับ
เขามากๆเลย
คมคม
ครับ
ฟักไปเนี่ยมันคล้ายๆมันมันสิดูดดูดไปในตัวของมันเนี่ย
ครับก็ถือว่า
ก็
คมมาก
ดีครับ
ยอมรับว่า
ถือว่าดีมาก
แล้วมื้อนี้ก็ แล้วก็อลังการก็มาเจอกับไอ้
เนื้อวันนี้ประมาณเจ็ดกิโลอ่ะ
น้องเนอะ หืม
หกหกโลกว่าหกโลกว่าครับเส้นเดียวเนี่ยหกโลกว่ากินกันสามสี่คนเนาะมันก็ สุดยอดเลยแหละเดี๋ยวจะมีทำแหนมเก็บไปกินบ้างยายเนาะยายก็จะมีอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็คลิปนี้โรงเรียนยายทันกับน้าเล่ขอตัวไปก่อนนะครับน้องอ้อยก็รีบไปขายของก่อนน้องอ้อยเขาเพิ่งเปิดร้านใหม่ได้สองวันเนาะ
ครับ
ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะเลยเนาะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่น
ลองให้ปัด
พากิน
พากินพา
พาเที่ยว
พาเที่ยว
เที่ยวนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลุงเด่นกับทีมงานขอตัวไปก่อนนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับกินต่อยาวๆนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณหลาย
ครับ มาเดี๋ยวตุ้ยตุ้ยตุ้ยส่งท้ายหน่อย
ๆอืม
แซ่
ของมาเลย
แซ่บอำลำมากเลยโรงเรียน
บจ้าลาบนี่ก็แซ่บ
โชว์ให้ดูครับพี่น้องดูครับ
เออ
คมคม
บ่แม่นโอลงควายนอนเนาะโรงเรียนนี่
อืม
เอาเบิ่งนั่นเด้องค์ลงค่อยนอนบัดนี้ อืมอาหาร
ครับ
หวาน
เนื้อสันป้าตัวเหย้า
ผม
มันเป็นว่านที่โรงเรียน
<laughs> วาง
ว่ามันอีแข
อืม อืม
โอเคไปแล้วครับ
ครับ
ว่ามันอีแข
ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่น ลมเย็นเราก็มาลงครัว ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่น ตกเย็นเราก็มารวมตัวที่ครัวลุงเด่น พากินพาเที่ยว